สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามกับช่องเงินทองนะครับวันนี้มาพบมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับช่องเงินทองก็จะได้นำข้อมูลมาฝากกับพี่ๆเพื่อนนักสะสมทุกคนนะครับก็พยายามหาข้อมูลมาฝากกันนะครับดูไว้ฟังไว้เพื่อเป็นข้อมูลกับการเก็บสะสมเหรียญนะครับว่าเหรียญไหนบ้างที่ควรเก็บสะสมเหรียญไหนบ้างที่จะมีราคาสูงกว่าหน้าเหรียญนะครับช่องเงินทองนั้นก็จะนำมาฝากอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้อย่างที่เห็นในภาพนะครับเป็นเหรียญชนิดราคา1 บาท ปีพ.ศ. 2544 นะครับเป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับมาดูกันว่ามีความแตกต่างกันยังไงและมี เป็นเหรียญที่น่าสะสมยังไงนั้นดูคลิปกับเราไปช้าๆนะครับดูคลิปไปแบบช้าๆนะครับจะได้ข้อมูลไม่ตกหล่นนะครับดูให้จบนะครับว่าเหรียญแบบไหนที่จะมีราคาสูงกว่าหน้าเหรียญเพราะอะไรนั่นนะครับจะนำมาฝากกันสำหรับคลิปนี้สำหรับเหรียญชนิดราคา1 บาทหมุนเวียนของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นั้นเริ่มเข้าสู่ในระบบก็คือปีพ.ศ. 2529 นะครับ จนถึงปี 552 นั้นได้เปลี่ยนมาเป็นพระเศียรใหญ่นะครับด้านหน้าเหรียญจะเป็นแบบพระเศียรใหญ่ในปีพ.ศ. 2552 นะครับ สำหรับเหรียญชนิดราคา1 บาทนะครับของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ นี่ครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปพ่อหลวงชิดขอบ ฝั่งซ้ายก็เขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชชิดขอบฝั่งขวาจะเขียนคำว่ารัชกาลที่ 9 นะครับด้านหลังนั้นเป็น วัดพระแก้วนะครับ วัด เนี่ยครับชนิดราคา1 บาทปีพ.ศ. 2544 มีความน่าสนใจตรงไหนนะครับถ้าพูดถึงถ้าเหรียญปกติธรรมดาทั่วไปก็ยังถือว่ายังไม่มีราคานะครับ แต่ก็ถือว่าอยู่ในลำดับที่ 10 นะครับกับจำนวนการผลิต ของเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนชนิดราคา1 บาทนี้นะครับ มีจำนวนผลิตมากถึง300 กว่าล้านนะครับก็เยอะอยู่ทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญชนิด ราคา1 บาทปี 44 นี้นะครับแต่เหรียญที่นำมาให้ชมในวันนี้ เป็นเหรียญแบบนี้ครับที่จะ น่าเก็บสะสมแล้วก็จะมีราคาสูงกว่าหน้าเหรียญครับนี่ครับดูดีๆนะครับนี่ครับ เป็นเหรียญแบบนี้ครับ นั่นก็คือเหรียญ1 บาท ที่บอกว่า เป็นแบบ น้ำทองสายลุงนะครับนี่ครับเดี๋ยวจะนำให้ดูเนี่ยครับ เป็นเหรียญน้ำทอง สายลุงเดี๋ยวจะเล่นกระแสให้ดูนะครับนี่ครับ เป็นสีเหลืองนะครับออกสายลุงนะครับนี่ครับ เหลืองทองทองนะครับออกสายลุงอย่างนี้นะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนคนไหนมีก็ถือว่าเป็นเหรียญที่พิเศษอีกเหรียญหนึ่งเช่นกันนะครับก็จะมีราคาสูงกว่าหน้าเหรียญนะครับ บางที่เห็นเขาฝากซื้อฝากขายกันในออนไลน์ใน Google ก็จะมีตั้งแต่ราคา50ถึง100ถึง200ก็มีนะครับสำหรับเหรียญ น้ำทองสายลุงอย่างนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการตกลงการซื้อขายนะครับเหรียญเก่าเหรียญใหม่ตามสภาพนั่นแหละครับอาจจะสูงกว่านี้หรือต่ำกว่านี้ก็ขึ้นอยู่กับการตกลงซื้อขายนะครับเนี่ยครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่น่าสะสมนะครับนี่ครับ เป็นสีเหลืองนะครับเล่นกับแสงจะเป็นสีรุ้งนะครับน้ำทองสีรุ้งนะครับด้านหลังก็เช่นกันนะครับนี่ครับ เล่นกับแสงกันดูนะครับก็จะมีแสงสวยสวยงามนะครับสีทอง เล่นกับแสงก็จะวิบวับวิบวับนะครับเนี่ยครับ แล้วก็เนื้อผิวนั้นก็จะสำคัญนะครับเดี๋ยวจะให้ดูเนื้อผิวของเหรียญนะครับเนื้อผิวนั้นเหมือนกับผิวทรายนะครับเป็นหยาบๆนะครับเดี๋ยวจะส่องให้ดูนะครับขออนุญาตใช้กล้องส่องนะครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ นี่ครับ เนื้อของเหรียญนะครับดูนะครับ เนื้อของเหรียญนั้น จะหยาบนะครับแต่ว่าสัมผัสจะลื่นนะครับเนี่ยครับเป็นผิวหยาบ จะลื่นนะครับเนี่ยเนื้อเหรียญของเหรียญนะครับ ปี44นะครับ นี่ครับ เนื้อเหรียญจะหยาบๆอย่างนี้แต่จะลื่นนะครับ จะเสมอกันเลยนะครับ ด้านหน้าก็เช่นกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ถ้าใครมีก็ลองตรวจสอบดูนะครับ ผิวเหรียญนั้นจะเป็นหยาบๆเหมือนกับผิวทรายนะครับแต่ลื่นนะครับ นี่ครับเป็นตะปุ่มตะป่ำแต่ว่ามันลื่นนะครับ แล้วก็จะเป็นสีน้ำทองออกสายรุ้งนะครับเวลาเล่นกับแสงนะครับของเหรียญนะครับ นี่ครับ กับเหรียญชนิดราคา1 บาทปีพ.ศ. 2544นะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่จะมีราคาสูงขึ้นมาจากหน้าเหรียญกับเหรียญที่พิเศษนะครับ ก็นำมาฝากกันสำหรับคลิปนี้นะครับกับเหรียญ น้ำทองสีรุ้งนะครับที่นักสะสมเขาพูดถึงกันนะครับถ้าเหรียญปกติก็จะเป็นเหรียญธรรมดานะครับสีธรรมดาอย่างนี้นะครับสีจะไม่ออกสีทองนะครับนี่ครับ เป็นสีธรรมดานะครับ นี่ครับ ผิวก็จะธรรมดานะครับ เป็นอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญ นี้ก็จะ เป็นสีเหลืองนะครับเป็นสีทองนะครับ ออกสีรุ้งนะครับนี่ครับก็จะวิบวับวิบวับนะครับบางเหรียญก็อาจจะสวยกว่านี้ก็ได้ถ้า ลองพี่ๆเพื่อนลองหาดูนะครับเหรียญที่สวยก็จะมีราคาที่สูงอยู่นะครับ นี่ครับเป็นสีออกทองแดงทองคำอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่า เวลาเล่นกับแสงแล้วสีจะสวยครับ นี่ครับ ลองหาดูนะครับกับใครที่มีเหรียญ1 บาทเก็บเยอะๆนะครับ นี่ครับ สีวิบวิบวับเลยนะครับสีรุ้งนะครับนี่ครับ เป็นทั้งเหรียญเลยนะครับ ก็ลองนำมาตรวจสอบดูนะครับ อีกหนึ่งเหรียญที่นำมาฝากกันสำหรับคลิปนี้กับช่องเงินทองนะครับ พี่ๆคนไหนมีเหรียญเยอะก็ลองนำมาตรวจสอบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับคลิปนี้สวัสดีครับ